อาการมันเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ หลังจากผ่านมาหลายชั่วโมง ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ของเราก็จริงๆก็เป็นไปตามคาดนะครับ จริงๆผมพูดไปในหลากหลายรายการ คนถามผมเยอะก่อนที่จะแข่งว่ามั่นใจไหมนะฮะ ผมก็บอกไปว่าสามประตูหนึ่ง <laughs> ก็คือแมนซิตี้ชนะนะครับ เพราะตอนแรกนะฮะ ผมไม่คิดว่าบอลของรังนิกเนี่ยจะสามารถที่จะกดดันอะไรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ โดยเฉพาะการตีหัวเข้าบ้านเนี่ยเขาไม่น่าจะเก่ง แต่มันก็ยังมีช็อตเซอร์ไพรส์หลายๆช็อตที่เออช่วงแรกทำได้ดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในมุมมองของผมก่อน ความรู้สึกที่ได้มีต่อแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อวานเนี่ยจริงๆพักครึ่งมีไลฟ์ไปใน TikTok นะครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหลังเกมอาจจะมาคุยใน YouTube หรือว่า TikTok โอ้โห สุดท้ายโดน สี่หนึ่ง พอโดนลุยสี่เนี่ยผมแบบต้องยอมรับว่าต้องควบคุมอารมณ์ <laughs> ต้องใช้เวลาในการที่จะเอ่อทำให้มันใจเย็นๆก่อน มันจะได้ดูบอลอย่างมีเหตุผลนะครับ จนอ่ะมาเจอในเย็นนี้ทาง YouTube เนี่ย เดี๋ยวผมจะพูดในมุมของผมก่อน แล้วก็จะนำเสนอตามที่พาดหัวไปก็คือ ทั้งรอยคีน ปีเตอร์ชไมเคิล พอลสโก เต็มไปหมด ออกมาพูดถึงปีศาจแดงยุคชุดนี้ว่ามีนักเตะถึง ห้าถึงหก คน ไม่สมควรสวมเครื่องแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> อันนี้ผมยังคงย้ำนะฮะ เป็นคำพูดของตำนานนะครับ ส่วนตัวผมผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เดี๋ยวคุณฟังให้จบก่อนนะครับว่า ถ้าพาดหัวแบบนี้เอาอีกแล้วไอ้ป๊อปเอาทีมมาลาเลงอีกแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อคืนหรือว่าจนถึงเช้าวันนี้หลายคนก็คงด่าทีมไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะพูดในมุมที่หลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากด่าเท่าไหร่นะครับ เมื่อคืนมันมีหลายจุดที่เป็นจุดดีอ่ะผมพูดแบบนี้นะ ผมยังคงบอกว่าผมเป็นกลาง พูดแบบเป็นกลางก็คือ ผมไม่อวยจนเกินไป แล้วผมก็ไม่ซ้ำเติม ต่อให้ผมซ้ำเติมให้ตายแค่ไหนนะครับ ใจผมก็ไม่เคยเปลี่ยน ผมยังมีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม อันนี้พูดจากใจเลยนะครับว่า ต่อให้ทีมตกชั้น ผมก็รู้สึกว่าดีนะฮะ คือมันก็จะได้แยกแฟนพันทางออกไปเลย คุณเคยเจอ Nottingham Forest ไหมที่ตกชั้น แต่ว่าแฟนบอลยืนปรบมือให้นักเตะ คือมันเต็มที่แล้ว สุดท้ายถ้าวงจรมัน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 คือหมายถึง Forest Nottingham Forest ครั้งหนึ่งยูยูโรเปียนคัพคือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก Nottingham Forest เคยเป็นหนึ่งในทีมอังกฤษที่ไปคว้ามาแล้วนะครับ แต่ถ้าเขาปรับตัวไม่ทันปุ๊บเนี่ย มันก็ถึงขนาดตกชั้นได้เลย ถูกไหมฮะลีดส์ยูไนเต็ดเคยยิ่งใหญ่ตกชั้นแมนยูไนเต็ดก็เคยตกชั้น ถ้า circle คุณตามไม่ทัน ยกตัวอย่างเช่นอะไรรู้ไหมฮะ อย่างเมื่อวานนี้พูดชื่อหน่อยไหมอย่างเมื่อวานนี้ผมไปกิน สุกี้ เออเออเปรียบเทียบได้ไงวะเนี่ย เปรียบเทียบได้นะฮะ ผมไปกินสุกี้ร้านเอี่ยวไทย เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักดีร้านเอี่ยวไทย เอี่ยวไทยเนี่ยเป็นสุกี้ที่ดังมากในสมัยก่อน อยู่แถวเยาวราชคลองถม กรุงเทพมหานคร ซึ่ง ที่ผมจะนำมาเปรียบเทียบคือ คุณรู้จักโคคาสุกี้ไหม จริงๆถ้าแทบจะเป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยเลย เขาปรับตัวไม่ทัน สุดท้ายเขาก็ปิดกิจการ แต่ก็ยังมีอีกหลายร้านที่เป็นแบรนด์เก่านะ โบราณ แต่ได้ลูกหลานมาปรับปรุงแบรนด์ ทำให้สุดท้ายเขาก็ยังคงอยู่ในยุคดิจิตอลได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างเช่นสุกี้เรือนเพชรตรง ถนนเพชรบุรีใหม่ เพชรบุรีตัดใหม่ เอี่ยวไถ่นี่ขึ้นห้างแล้ว ถูกไหมฮะ ฮั่วเซ่งฮง อาหารแบบเนี้ยคือโบราณทั้งสิ้นนะครับ ได้ลูกหลานมาช่วยกันปรับปรุงทิพสมัย ไออาหารไอผัดไทยประตูผีแบบเนี้ย คือผมเลยจะบอกว่า ทุกวงการนะครับ ถ้าหากว่ามันหมดยุค แล้วคุณปรับตัวไม่ทันคุณพังหมดอยู่แล้ว เช่นเดียวกับแมนยูไนเต็ด ผมก็เลยจะบอกว่าแมนยูไนเต็ดไม่ได้ตกต่ำถึงขนาดนั้นนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเรายังลุ้นแชมป์ ยูโรปาลีกอยู่ เข้าชิง เรายังไปถึง สองปีก่อนเรายังไปถึงรอบรองชนะเลิศถึงสามถ้วย ปีที่แล้วเราจบที่สองในการมีบางจังหวะบี้แชมป์กับแมนซิตี้ เราไม่ได้แบบโอ้โหตกต่ำอะไรขนาดนั้นอยู่ที่เจ็ดที่แปด เหมือนยุคที่ลิเวอร์พูลเคยเป็นยุครอยฮอดจ์สัน เรายังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ อย่าดราม่าเยอะนะครับ แยกประเด็นกันให้ออก แต่ถามว่าณตอนนี้มันแย่ไหมมันแย่อยู่แล้ว เพราะว่าแมนยูไนเต็ดมันต้องไปลุ้นแชมป์ต่อเนื่อง เพื่อที่จะได้แชมป์มาบ้าง เสียแชมป์บ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่กำลังจะบอกว่าคุณก็ต้องเปรียบเทียบให้ทันให้ทัน อย่างวันนี้ผมเดินเข้ามาใน ในบริษัทเนี่ย โอ้รปภที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลบอกพี่ป๊อปฝากฝังไม่ได้เลยเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูล เพราะว่าฝากฝังอะไร ตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลกำลังติดภาพทีมตัวเองอยู่ว่าทีมตัวเองเนี่ย ของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยมัน world class มากถูกไหมครับ โอ้โห คุณต่อบอลได้อย่างเทพ คล็อปใช้เวลากี่ปี ในการได้แบบนั้น แฟนแมนยูเนี่ย แฟนลิเวอร์พูลอ่ะแฟนแมนยูเคยแซวแฟนลิเวอร์พูลมาแล้ว เพราะอะไรครับ สมัยก่อนแฟนแมนยูติดภาพเบคแฮมเปิดบอลโคตรแมนแรงกิสเลี้ยงบอลโคตรดีพอสโกยิงไกลคมกริบ กองหน้ามียอร์กโคเชอริงแฮมโซชา มายุคของฟานนิสโซลอยมีโอ้เต็มไปหมด แล้วพอมาดูลิเวอร์พูล ในยุครอยอีแวนในยุคเชลาโอริเย แฟนแมนยูก็ถามเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลมันเล่นอะไรวะ เหมือนกันครับ ตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลก็ถามเมื่อคืนแมนยูทำอะไรหรอ ถูกไหมครับ เพราะแฟนลิเวอร์พูลกำลังติดภาพจอร์แดนเฮนเดอร์สันกำลังติดภาพโรเบอร์สันกำลังติดภาพฟันได กำลังนึกสภาพซาร่ามาเน่ฟิมิโนโชต้าเล่น แต่กับแมนยูมันไม่ใช่ ยุคมันคนละสมัยแล้วแมนแต่ตอนนี้คือต้องลดดีกรีลงมาก่อน ลดอีโก้ลงมายอมรับความเป็นจริงว่าเราอยู่ในระดับไหน นะอ่ะเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดในมุมของผม อันนี้ผมแค่เกริ่นนะครับ คือคือแค่จะเปรียบเทียบให้ฟังว่า ในธุรกิจเนี่ยครับฟุตบอลก็เป็นหนึ่งใน business ถ้าคุณปรับตัวไม่ทันคุณเจ๊งหมดอยู่แล้วเห็นไหมตอน Facebook คุณดู Facebook ดิ Facebook นี่คือแบบ โด่งดังมากเมื่อปี สองพันสิบ ถูกไหมฮะ ก่อน สองพันสิบ ด้วย สิบห้า ปีไปเนี่ยเขาเทพมาก ตอนนี้ซักเคอร์เบิร์กก็คิดมากกับการที่เขาโดน YouTube โดน TikTok ไอ จี ของเขาโดน TikTok โดน YouTube กดดัน แล้วเขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่า คนเปิด Facebook น้อยลงเขาก็ต้องปรับตัวทั้งที่จริงๆเจ้าพ่อ Facebook ต้องปรับตัวทุกอย่างมันต้องปรับตัวหมด แมนยูไนเต็ดแฟนปีศาจแดงต้องเป็นอย่างนั้นและแมนยูไนเต็ดถ้าปรับตัวไม่ทันคุณก็จะอยู่ในระดับนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเดี๋ยวผมพูดในมุมผมก่อน และเดี๋ยวไปดูมุมรอยคีนไปดูมุมปีเตอร์ชไมเคิลไปดูมุมพอลสโกว่าคิดเห็นอย่างไรกับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านรวมถึง ผู้ปกครองทุกคนที่ดูช่องของเราแม้ว่าจะไม่ได้เป็น Subscribe ช่องของเรานะครับ โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะก็เปิด Open House ให้หลายๆคนผู้ปกครองนะครับให้ Walk in หรือว่าลงทะเบียนให้ไปที่โรงเรียนในงาน Open House นะครับก็จัดกันแบบ รอบคอบเพราะว่าก็มีเรื่องโควิดก็ใช้มาตรการเยอะมากตรวจ เอ ที เค ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่โรงเรียนนะฮะหลายท่านสนใจทีเดียวนะครับก็กราบขอบพระคุณเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีงาน Open House แบบนี้คือคือพองานแบบนี้มันถึงจะมีลดราคาคล้ายๆกับไทยเที่ยวไทยเวลาเราไปเที่ยวหรือว่าร้านอาหารอะไรแบบนี้ครับคือถ้าจัดกิจกรรมมันก็จะมีส่วนลดคราวที่แล้วก็นี่ก็มีหลายท่านเลยได้รับส่วนลด หกหมื่นห้าพัน บาทจากที่สาธิตม.รังสิตที่เมืองเอกสาขาเมืองเอกกับสาขาเชียงใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้จะเอาข่าวมาฝากแบบนี้อีกนะครับขอบคุณมากๆครับใครที่อยากจะไปดูโรงเรียนนี้ก็ search ใน Google ได้เลยสาธิตม.รังสิตนะครับอ่ะไปลุยกันเลยครับเคร่งเครียดแล้วนะพูดในมุมผมก่อน ผมไม่ผิดหวังขนาดนั้นนะนะฮะหลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์นะครับหลายคนอาจจะด่าตอนนี้อาจจะด่าผมก็ได้ว่าพี่ป๊อปพูดอะไรนะครับ ผมจะบอกแบบนี้ก่อนว่า เมื่อคืนนี้ข้อหนึ่งที่คุณต้องยอมรับก่อนที่จะ ไปดูหนังเรื่องนี้คือแมนซิตี้มัน มัน top มาก ผมแปลกใจคำพูดรอยคีนนะที่รอยคีนบอกว่าแมนซิตี้เมื่อคืน
Um,
ไม่ได้ top ที่สุด
I think the worst thing you could say about United
สวนทางกับเป๊ปกัวร์ดิโอ ล่านะครับเป๊ปบอกว่าครึ่งเวลาหลังเนี่ยลูกทีมเขาเล่นดีที่สุดใน
at Derby Manchester Um,
ฤดูกาล
I think to
นะผมผม ผมคิดแบบเป๊ปนะผมว่า
give a player
เมื่อวานถ้าเห็นเควิน
the dab in any game
เดอบรอยน์เนี่ยคือปกตินักเตะแมนซิตี้เนี่ยมันมี
to give up,
passion สูงอยู่แล้วแล้วถ้าหากเขามีความมั่นใจเขา
oh, it's, it's unforgivable really.
ขยโยกคู่แข่งแบบลืม
In the second half, we saw it.
ลืมหูลืมตาไม่ขึ้นอยู่แล้วผมยังจำได้วันที่ลิเวอร์พูลเจอกับแมนซิตี้ใน ยู ซี แอล รอบรองชนะเลิศอะ ที่เกมแรกลิเวอร์พูลเก็บแมนซิตี้มาก่อนนะครับแล้วเกมที่สองเนี่ย โหซิตี้มันเอาตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายเนี่ย แม้ว่าวันนั้นสุดท้ายลิเวอร์พูลจะเข้าชิงกับสเปอร์นะครับแต่ว่าผมก็เลยบอกว่าเวลาซิตี้มันจะมันจะบี้ใครอะครับมันเอาแบบมันเอาตายจริงๆนะครับเมื่อวานเนี่ย จากที่ฟิตอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหความฟิตพวกเขาดีมากนะครับ แล้วมัน top มาก มันฟิตมากชนิดที่แบบ คือเห็นสภาพแล้วแมนยูแต่สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับอันนี้คือเรามองบอลเป็นกลางก่อนนะครับไม่ได้มองในมุมสโมสรว่าเฮ้ยสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้เลยอันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับสวม อุปกรณ์ลงไปในสนามรบมันต้องไปรบถูกไหมฮะแต่ว่า คือเมื่อคืนเนี่ย โอ้โหเดอะบรอย วอล์กไควอลเกอร์กานเซโลเบนโรซิมาสี่ตัวเนี้ย โหมันมัน peak มาก มันเล่นนะ จังหวะก้าวของเควินเดอะบรอยเมื่อวานเนี่ยมันสุดๆเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้ประตูนำเร็วเพราะฉะนั้นความกดดันมันเลยไม่มีถูกไหมครับคือถ้าฟุตบอลเนี่ยพอเวลามันเล่นไปนานๆแล้วมันไม่ได้ประตูขึ้นนำสักทีนึงโอ้โหบุกต้องนานแล้วมันมันยิงไม่ได้วะ มันจะมีความรู้สึกว่ามันเกร็ง pressure มันจะออกมาเองแต่พอเมื่อวานมันได้ประตูนำแต่ห้านาทีแรกเนี่ยโอ้โหทุกอย่างมันเลยแบบดูผ่อนคลายมันดูแบบขยี้แม้มันจะโดนแมนยูตีเสมอก็ตามคือตอนนี้ซิตี้มันก็เสียประตูได้นะมันก็โดนสเปอร์ทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นนักเตะเขาก็ คือบุกทั้งทีมอะเวลามันสวนถ้าคู่แข่งมันคมอะก็คือต้องยอมเขาแล้วมันก็มาตั้งหน้าตั้งตายิงประตูที่สองใหม่ นะครับคือต้องยอมรับว่าเมื่อคืนนี้แมนยูไนเต็ดไม่ใช่คู่แข่งของแมนซิตี้จริงๆนะครับผมบอกเลยว่ามีคนหลายคนบ่นว่าเอ้ยรังนิกก็หมูนี่ว่า โอเล่ยังบุกไปชนะ แมนซิตี้ได้ที่เอติฮัดตอนที่ลุคชอยิงเลยผมบอกเลยครับว่า ในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ผมให้ถึงยุคมูรินโญ่ด้วย ก็คือเป๊ปกับมูรินโญ่เนี่ยก้าวเข้ามาพรีเมียร์ลีกพร้อมๆกันในปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด ผมว่านะในมุมผมนะแมนซิตี้เล่นกับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่เป๊ปเข้ามาเนี่ยดีที่สุดก็คือเมื่อคืนนี้นะครับ คือดีที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นโอเล่ไม่ว่าจะเป็นมูรินโญ่ รังนิกคาลิกคุมเมื่อคืนเนี่ยผมว่าเละหมด สู้ไม่ได้เมื่อวานเนี่ยคือ คือเราอะ ปีศาจแดงเนี่ย ถ้าจะบอกว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับช่วงเวลาไหนที่แมนยูไนเต็ด ยืนหยัดเล่นด้วยระบบแล้วก็มีความมั่นใจหมดผมว่าคือยุคโซชาตอนที่แม็กโทมิเนยิงครึ่งสนามเข้านะ แล้วก็ในแมตช์ที่ลุคชอเป็นโรเบโตชอร์ลอสอะที่หยุดแมนซิตี้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เกมนั้นนะ คือแมนยูระบบชัดเจนคือฉันจะมาตั้งรับเหนียวแน่นและสวนกลับอย่าง ฟ้าแลบ ได้ประตูคือลงมาเหนียวแน่นนั่นคือระบบที่ชัดเจนตอนที่แม็กโทมิเนยิงครึ่งสนามกับลุคชอยิงแมนซิตี้ แต่หลังจากนั้นพอเปลี่ยนผู้จัดการทีมอีกเนี่ยรังนิกเขามีเวลาน้อยมาก ในการที่จะปรับจูนนะครับจริงๆนัดเนี้ยถือว่าเป็นนัดโอกาสที่ดีที่ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดจานจัดเต็มที่ได้เลยจานจะเอาสูตรไหนระบบไหนเอาดาวรุ่งลงวิ่งยังไง pressing คือดาวรุ่งฟังคุณอยู่แล้วเมื่อวานก็เห็นได้ชัดว่าบรูโน่แฟร์นันเดสเป็นคนนำในการ pressing แล้วก็บอกให้อิลันกาดันบอกให้ซานโชดันซึ่งซานโชก็ยัง pressing ไม่ดีจังหวะการก้าวดู press ไม่เป็นนะครับบรูโน่ก็ต้องสั่งหลายรอบซึ่งมันก็ได้ผลในช่วงแรกคือน่าเสียดายอย่างหนึ่งคือเราไปเสียประตูเร็ว ผมอยากเห็นแบบสามสิบนาทีแล้วเมื่อคืนมันไม่เสียนะผมว่าแมนยูมา ผมมั่นใจแบบนั้นนะครับผมว่าถ้าแบบไม่เสียประตูเร็วอย่างนั้นอ่ะยี่สิบนาทีสิบห้า ยี่สิบห้านาทีผ่านไปสามสิบนาทีแมนซิตี้มันต้องเก่งขึ้นเพราะแมนยูเมื่อวานก็มาแผนไม่ได้ขี้เหร่นะครับมาแผนที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ผมไม่ค่อยอยากพูดกับใครเยอะพูดไปก็ก็หาว่า เข้าข้างทีมตัวเองผมไม่เคยเข้าข้างทีมตัวเองเวลา พลาดผมก็ด่า เพราะว่ามันก็เหมือนกับลูกเราอะลูกเรา หนีเรียนเราก็ต้องโวยถูกไหมครับ สุดท้ายคือมันมามาจากการโวยเพราะรักไง ถูกไหมครับคืนผมผมไม่เห็นว่าครึ่งเวลาแรกทีมจะเล่นแย่ตรงไหนนะครับแค่มันโดนนำเร็วพอโดนนำเร็วซิตี้มันก็คึกดิ มันเหมือนกับยังไงดิมันเหมือนกับคุณมาต่อยมวยแล้วคุณ ขึ้นยกแรกคุณต่อยเขาแล้วเขาน็อกอ่ะแล้วเขา เขานับไม่ได้น็อกนับโดนนับแปดเงี้ยคุณก็คึกดิ ซิตี้มันก็คือมันก็ตบใหญ่เลยดินำหนึ่งศูนย์ก่อน ถูกไหมฮะระบบจริงๆวางมาใช้ได้แต่แค่มีนิดๆตรงที่แบบ ป๊อกบายืนสูงไปนิดไหมไม่ได้ช่วยลงมาไม่ได้เขาให้เขายืนสูงไปไหมไม่ได้ให้ช่วยมาแกะ pressing ข้างล่างอ่ะอ่าโอเคเข้าใจแบบอยากจะเอาบอลสวนกลับน่าจะวางแผนแบบนั้นนะครับทีแรกจริงๆต้องบอกว่าแมนยูไม่ค่อย full team นะครับเหตุผลเพราะว่า เอ่อไอ้วารานเนี่ยผมเซ็งนะเอาตรงๆคือแบบเราต้องการเข้ามาเพื่อเอาบารมีความเป็นแชมป์โลกเนี่ยมากดดันคู่แข่ง เกมใหญ่หายตลอดเดี๋ยวเจ็บล่าสุดติดโควิดคือแบบ คือวันๆพี่ผมจะพึ่งคุณเนี่ย ในเกมที่มันแบบ เฮ้ยในเกมที่แบบเออเอาบารมีมาข่มหน่อยเอ็งลงแต่เกมเล็กไอ้บ้าแต่เกมใหญ่ๆแบบนี้มันต้องการยูนะครับเพราะว่าถ้า เมื่อวานลินเดเลิฟกับแม็กไกวร์เนี่ยมันก็ผวากันละกันนะเอาตรงนะไม่รู้ว่าใครจะ มันติเหมือนเหมือนเตี้ยอุ้มค่อมอะครับก็คือไม่รู้ใครจะพึ่งใคร คือมันไม่อยู่ในฟอร์มไม่มั่นใจทั้งคู่คือคือลินเดเลิฟพอเป็นคู่วารานมันดูมั่นใจนะมันดูแบบเออเฮ้ย ไหวเว้ยแต่เมื่อคืนพอลินเดเลิฟมันผวาไอ้แม็กไกวร์แม็กไกวร์แรกๆไม่พลาดแต่ลินเดเลิฟพลาดกระจายเนี่ย มันมีได้สี่คะแนนเลยนะฮะ สี่แต้มจาก เควินเดอบรอยน์ได้เก้าคะแนนวันนี้ผมไม่พูดถึงหน้าหนังสือพิมพ์เลยแล้วกันหรือจะให้พูด ไปไม่หมดอะ เรื่องราวเกี่ยวกับแมนยูแต่ทั้งนั้น นะครับ พอทีนี้พอลินเดเลิฟมันก็ไม่มั่นใจก็โดนสิครับเมื่อวานผมถึงบอกมันไม่ full team คือลุคชอมันก็ติดโควิดเตเลสมันก็เกมรับไม่ดีนะโดนจังหวะเดอบรอยฉีกเนี่ยแบบบางลูกมันก็ไม่น่าโดนฉีกขนาดนั้นอะอย่างมีลูกนึงมันอยู่ริมเส้นกำลังบอลกำลังจะออกแล้วก็ยังปล่อยให้มันแตะอ้อมไปเล่นได้อะไรแบบเนี้ย แต่ผมยังแอบลูกดีใจกับเตเลสอยู่นิดนึงนะ ไอ้ลูกแมมาเรสที่มันยิง สี่หนึ่ง เนี่ยเออมันยังคิดได้กับการที่มันยังรู้จักเช็คล้ำหน้านะแม้ว่ามันจะขึ้นช้าไปนิดนึงแต่ไอ้ลุคชอไม่มีเลยนะครับก่อนหน้าเนี่ย แต่น่าเสียดายมันขึ้นช้าไปหน่อยมันก็เลยโดนตอนแรกโดนจับล้ำหน้าสุดท้ายเนี่ยมันเป็น เป็น onside ไม่ล้ำซะงั้นนะครับแต่ก็ คือแมนยูมันไม่ค่อย full เมื่อวานเนี่ยคือจริงๆแล้วถ้า full มันต้องวาราน กับแม็กควายหรือวารานกับลินเดเลิฟแล้วซ้ายเป็นชอขวาจะเป็นวานบิสก้าหรือดาโลก็ได้วานบิสก้าพอไม่ได้ลงนานๆเขาก็ มีความไม่มั่นใจเกิดขึ้นนะครับ แต่เมื่อวานนะผมไม่อยากด่าวานบิสก้าเยอะนะเหตุผลเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะอีลันก้ามันเล่นเกมรับไม่ดี มันไม่ลงมาช่วยไอ้วานบิสก้ามันก็เลยตายมันโดนไอ้ มันโดนแจ็คกีลิชมันโดนไอ้ฟิลโฟเดน โดนไอ้กานเซโลเนี่ยจี้อยู่สามคนฝั่งซ้ายมันเหนื่อย มันต้องอีลันกาเล่นเกมรับไม่เป็นเมื่อวานไม่ดี นะครับมันก็เลยทำให้เพื่อนยาก อ่ะโอเคนั่นกองหลัง แม็กไกวผมแค่หงุดหงิด แรกๆแม็กไกวเล่นเล่นออกสตาร์ทดีนะ ที่เบียดโฟเดนกระเด็นไปสองรอบเออแล้วแล้วผมโอเคกับการที่แบบว่าด้วยความมันเป็นคนอังกฤษแล้วมันเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษในระยะเวลาหนึ่งถูกไหมฮะแม้ว่าแฮร์รี่เคนจะเป็นกัปตันตัวจริงแต่ว่าแม็กไกวมันเคยเป็นกัปตัน ในเกม friendly match หรือเกมเพลย์ออฟอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะข่มแล้วมันข่มรัศมีฟิลโฟเดนได้มันผลักไอ้ฟิลโฟเดนเลยประมาณว่าฉันรุ่นพี่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันเอาตรงเนี้ยมาข่มได้แรกผมว่าเออเออเออได้มาออกสตาร์ทดีเว้ยแต่แค่ลูกที่สองแบบ เซ็งตรงที่แบบ หลังจากโฟเดนมันยิงไปแล้วอ่ะเดคามันเซฟกลับมาโอเคแม้ว่าบอลมันจะเร็วแต่มันทำไมแม็กไกวมันไปปล่อยลอดขาวะบอลมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอก็เร็วอะนะแต่ถ้าเป็นคนอื่นผมว่าอาจจะเตะทิ้งไปเลยเพราะว่าแม็กไกวอ่ะในจิตใต้สำนึกของเขาเขาเป็นคนที่เหมือนกับ ชอบหวงบอลนะครับ คือเล่นแบบคานาวาโร่ได้บอลแบบอยากจะสกัด ให้มันเล่นต่อคือบางบางช็อตมันคิดแบบนั้นไม่ได้ลูกสองมันไม่น่าเสียคือบอลมันกระดอนมาขวดเท้าขวาทิ้งไปเลยปล่อยลอดขาไอ้บ้าก็โดนดิ แต่ว่าลูกสองจริงผมไม่ได้โกรธแม็กไกวที่สุดนะผมโกรธแม็กโทเวเน่สุดเพราะไอ้นี่เป็นเด็กปั้นที่ผมรักมากรักมากก็โมโหมาก ผมงงว่าหลังจากที่ฟิลโฟเดนเซฟยิงไปติดเซฟเดคา รู้ว่าไม่ทันแต่นายถอดใจง่ายไปหน่อยนะ เมื่อคืนแม็กโทมิเน่เป็นนักเตะที่แย่ที่สุดในของแมนยูไนเต็ดสำหรับผมนะฮะแม้ว่า ดาริเมลจะให้ ลินเดเลฟสี่คะแนนนะครับแม็กโทมิเน่เมื่อวานนี้เป็นลูกไล่ของแมนซิตี้ซะ คือไม่ใช่ ไม่เคยเจอทีมใหญ่ กลับกันแม็กโทมิเน่มักจะเล่นดีกับทีมใหญ่ด้วยซ้ำเพราะเขาเป็นคนตัวใหญ่เวลากองกลางหันมาเจอมันเนี่ยเหนื่อยนะครับเพราะว่ามันสูงเมตรเก้าสิบกว่าตัวมันใหญ่มากเวลามันแท็กทีเนี่ยคู่แข่งกระเด็น แม็กโทมิเน่กับเฟร็ดเป็นคู่เป็นคู่กองกลางที่ทำให้โอเล่ชนะเกมใหญ่มานักต่อนักนับไม่ถ้วน แต่ฤดูกาลนี้เขาฟอร์มตก มากๆตั้งแต่ต้นซีซั่นตั้งแต่โอเล่คุมแล้ว จนผมนึกนะ ถ้าฟอร์มนี้นะสกอตเองน่าจะฟอร์มตกตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะ ข้าจะได้ซื้อกองกลางใหม่ คือฤดูกาลที่แล้วกับสองฤดูกาลก่อนมันทำให้ดีไงแล้วฤดูกาลที่แล้วมันดีมากเลยด้วยพาแมนยูไนเต็ดกองกลางเนี่ยดีคือสามเหลี่ยมกองกลางดีเลยนะครับก็คือเฟร็ดแม็กโทมิเน่แล้วก็บรูโน่ แต่ฤดูกาลนี้มาฟอร์มตก แล้วโอเล่ก็ขอกองกลางมาแล้วไม่ได้คือไม่ได้ไม่เราไม่ได้บี้ขนาดนั้นด้วยแหละเราอยากได้กองหน้าตัวเป้าเราอยากได้กองหลังเราก็ได้ทั้งวารานทั้งโรนัลโดมาคือกองกลางก็เป็นอีกหนึ่ง choice แต่ไม่ได้แบบ จี้คือแมนยูไม่ได้แบบต้องการจะเสียแปดสิบล้านปอนด์เพื่อซื้อดีแคนไลท์ขนาดนั้นนะนึกว่าเพราะว่ามันยังมีแม็กโทมิเน่ มีไอ้เฟร็ดเพราะฉะนั้นพอฤดูกาลให้ฟอร์มตกเนี่ยแบบ ทำไมไม่ตกตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วว่ามันจะได้เอารูเบนเนเวสเอาไอ้ดีแคนไลท์มาจริงๆจังๆคือเอาจริงคือปิดซีซั่นที่แล้วเราได้รองแชมป์ยูโรปาลีกเราได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยโอเล่คือต้องการแก้อย่างแรกคือเขาจะหากองหลังมาคู่กับวารานเอ้ยมาคู่กับแม็กควายให้ได้ก็คือไปดึงวารานมาใช่ไหมฮะสุดท้ายข้างหน้าเออถ้าไม่ได้ก็เอาคาวานี่ต่อเว้ยเพราะเรายังมีกรีนวูดเว้ยเอามีโอกาสเว้ยได้โรนัลโดมา กองกลางเนี่ยมันเป็น choice ต่อรองจากกองหลัง เป้าหมายแรกตอนฤดูกาลที่แล้วคือต้องเอาใครมาคู่กับแม็กควายให้ได้เพื่อให้หยุดกองกลาง เพื่อให้หยุดการเสียประตูจาก set piece ถูกไหมฮะก็เลยไปดึงไอ้แรมซี่มาจากโค้ชเชลซีมา ถูกไหมครับกองกลางเนี่ยเป็น choice สอง choice สามแต่พอแม็กโทมิเน่มันมาสตาร์ทฟอร์มตกขนาดนี้เราก็แบบมันน่าจะตกตั้งแต่ปีที่แล้วเนอะ นะครับ เมื่อคืนเนี่ยเฟร็ดเหนื่อยมากในการช่วยไล่บอลช่วยตัดช่วยอะไรเพราะแม็กโทมิเน่มันเป็นลูกไล่ไปเลยอ่ะมันวิ่งแล้วตามไม่ทัน ตามไม่ทันแล้ว sense บอลไม่ทันเลย จังหวะแมนซิตี้คือแมนซิตี้ไม่ครองบอลนานได้บอลตบได้บอลจ่ายได้บอลให้อย่างเงี้ยแม็กควายเอ้แม็กโทมิเน่มันตามไม่ทัน มันแม็กโทมิเน่จะเก่งต่อเมื่ออ่ะอย่างไอ้ลูกที่ครึ่งหลังอะที่มันบีบขึ้นไปแล้วโฟเดนมันไปครองบอลอย่างเงี้ยแม็กโทมิเน่มันจะ tackle ได้แต่ถ้าให้บอลไปให้บอลมาไอ้นี่ตายเพราะว่ามันเป็นกองหน้ามาก่อนมันอ่าน sense บอลมันอ่านกองกลางในการตัดบอลไม่ทันมันสู้คาริกไม่ได้เลยเอาจริงๆในการให้บอลในการ sense ในการอ่านฟุตบอลนะฮะ sense คืออะไรครับคือมองแล้วรู้เลยว่าไอ้นี่จะต้องมาเล่นมันต้องมาจ่ายทางซ้ายคือเรารอดักบอลอะไรเงี้ยแม็กโทมิเน่ไม่มีนะเมื่อวานเป็นลูกไล่เลยแล้วเฟร็ดเหนื่อยมาก น่าสงสาร ข้างหน้าอีลันกาเมื่อคืนไม่ดีแต่รังนิกเหมือนติดภาพว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีช็อตมหัศจรรย์เว้ยก็เลยไม่กล้าเปลี่ยนตัวออกให้อยู่หกสิบนาทีโอ้โหเสียเวลามาก <laughs> แต่ว่าพอเอามาคัดแรดฟอร์ดออกมาเออเข้าใจแล้วทำไมไม่เปลี่ยน ไม่มาเลยแรดฟอร์ดกาลินกาดวิ่งอืดมาก นะครับบรูโน่วิ่งเยอะมากๆนะครับเป็นคนที่น่ายกย่องในการเล่น ความทุ่มเทนะครับหลายคนบอกว่าฟอร์มตกฟอร์มตกฟอร์มตกมันตกก็ตกจริงแหละฮะแต่ว่ามันแบกเยอะมันแบกจนมันเสีย มันแบกมันหลังค่อมแล้วอะนะครับหลายจังหวะคือเขาต้องเล่นเสี่ยงเพื่อทีมนะฮะบางจังหวะเขาก็ไม่ได้อยากใส่เสียแต่ว่าเขาต้องมองว่าเราเป็นรองปุ๊บเราต้องการบอลวัดใจปึ้งทีเดียวไปถึงก็เลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับลูกตีเสมออะไรอย่างเงี้ยคือเราไปฝากความหวังกับบรูโน่ไปเยอะจังหลายจังหวะที่บรูโน่โดนเตะกองลงไปนักเตะแม่งเหมือนทำอะไรไม่เป็นอ่ะเหมือนลองลอยบรูโน่ลุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่ดูดีกว่าทีเดียวนะครับซานโชเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของแมนยูไนเต็ดในช่วงนี้ มีความมั่นใจมากลูกปั่นตรงนั้นสุดยอดมากแต่ให้มองลึกๆลงไปก็คือถ้าหากบรูโน่ไม่วิ่งพาไคลวอลเกอร์ไปทางซ้ายถ้ามันไม่ขยันวิ่งนะ ซานโชจะไม่มีทางล็อกง่ายๆมายิง แต่ยิงดีมากยิงยากครับลูกนี้ล็อกง่ายแต่ยิงยาก นะครับป็อกบาให้เล่นตัวบนเยอะไปหน่อยก็น่าเสียดายนะครับอ่ะทีนี้กลับมาอันนี้คือความเห็นของผมทีนี้กลับมาเรื่องประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโดกับรอยคีนนะฮะ ก็คือ สื่อมวลชนก็ไปถามว่าทำไมโรนัลโดถึงไม่ได้ลงนะครับรังนิกก็บอกว่ามีอาการเจ็บแบบเดิมก็คือเจ็บสะโพก นะครับทีนี้รอยคีนไม่เชื่อรอยคีนบอกว่าทำไมรังนิกไม่พูดตรงๆว่าโรนัลโดเป็นอะไร มันมีกระแสข่าวออกมาก็คือคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยมารู้ว่าตัวเองไม่ได้ลงเป็นตัวจริงแล้วก็บินกลับโปรตุเกสเลยอันนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันใดๆเกิดขึ้นนะครับว่าใช่หรือเปล่า นะครับรอยคีนก็บอกว่าไม่เชื่อว่าเจ็บแค่สะโพกนะครับคือมันเป็นแผลเก่า โรนัลโดเป็นแผลเก่าแต่เขาก็มีความเชื่อกันว่าทำไม ทางฝั่งของ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ย น่าจะแบบโดนฉีดยาโดนอะไรแล้วก็น่าจะเล่นต่อได้เลยแต่ไม่น่าที่จะเจ็บอะไรขนาดนั้น อันนี้ก็จะเป็นประเด็นดราม่าที่ก็ไม่แน่ว่า เอ่อตัวของ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยเจ็บขนาดนั้นเลยจริงๆหรือว่าเป็นกระแสข่าวที่พอไม่ได้ลงตัวจริงแล้วก็ แล้วก็งอนไปเลยอันนี้ก็เดี๋ยวต้องต้องตามมาต่อ นะฮะอ่ะทีนี้ เอ่อประเด็นเรื่องทางฝั่งของรอยคีน บอกว่านักเตะปีศาจแดงนะ ห้าถึงหก คน นะครับที่ไม่เหมาะสมในการเป็น ใส่เสื้อสีแดงของแมนยูไนเต็ดเขาไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุคนนะครับว่าเป็นใครนะครับแต่ก็ชี้มาเลยว่า ห้าถึงหก คนนี้คือไม่มีความใจสู้คือยอมแพ้ตั้งแต่ ตั้งแต่ ลงสนามครึ่งเวลาหลังการที่ไม่ได้มีโอกาสในการ ยิงประตูในครึ่งเวลาหลังเลยเนี่ยก็เป็นเป็นจุดที่รอยคีนบอกรับไม่ได้ นะครับ ดูเหมือนตำนานของปีศาจแดงนะตอนเนี้ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยที่จะ ไว้ใจรังนิกเรียกว่ามีอคติเลยก็ได้ นะฮะ ผมมาดูตรงนี้มันมี มันมีภาพที่โรนัลโดอยู่ใน เครื่องบินเจ็ตจริงๆนะครับเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันเป็นภาพก่อนหรือหลังหรือมีอาการบาดเจ็บจริงๆหรือบินกลับจริงๆไม่มีอาการบาดเจ็บจริงก็ไม่ควรบินกลับนะ ถ้าในมุมผมนะฮะมันเกิดขึ้นได้ครับรังนิกอาจจะมองว่านัดเนี่ยถ้าคริสเตียโนโรนัลโดลงไปเนี่ย เขาน่าจะตายแน่ๆเพราะว่า speed เกมของแมนซิตี้มันเร็วมากๆนะครับซึ่งเมื่อวานก็เห็นเห็นอยู่เราจินตนาการได้เลยว่าถ้า ซี อาร์ เซเว่น ลงสนามแม้จะเป็นหน้าเป้ามีโอกาสยิงประตูแต่ถ้าแมนยูไม่ได้ครองบอลเขาก็หมดพิษสงถูกไหมฮะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ครองบอลเขาก็วิ่งเหยาะเหยาะเหยาะลงมาอย่างเงี้ยก็ตายอยู่แล้วไม่ได้เล่นเกมรับอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้จริงว่ารังนิกอาจจะไม่เอาลงแล้วก็สุดท้ายก็มีระเบิดอารมณ์เกิดขึ้นซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงก็ ก็ไม่สมควรอยู่แล้วครับคืออย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆว่าเขาควรจะต้องลดอีโก้ตัวเองลงว่าณตอนนี้เขาสามสิบเจ็ดปีแล้วเขาจะได้ลงทุกแมตช์เป็นไปไม่ได้โอเคแม้ว่าตัวเองจะบอกว่าเป็นเป็นคนไม่ยอมแพ้อยากจะลงเล่น อยากจะลงเล่นคุณนึกออกไหมอยากจะลงเล่น กับ ทีม need you เนี่ยมันไม่ใช่ไงคือเกมแบบนี้ถ้าลงมายี่สิบนาทีอะไรแบบนี้มันก็เหมาะสมคือเขาต้องวางตัวเป็นเหมือนซาลาตันอิบราฮิโมวิชอะตอนที่มูรินโญ่ไม่เอาลงก็ไม่โวยต้องทำเพื่อทีมอะไรเงี้ยแต่คิดว่าคงยากกับ เอ่อกลไกสมองที่เขามองว่าตัวเองเป็น number one นะครับตรงนี้ตอนนี้เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงถูกไหมฮะ อ่ะเมื่อคืนคุณคิดว่าโรนัลโดลงไปแล้วตายไหมล่ะ กองหลังมันเคลื่อนเร็วขนาดนั้นน่ะ แมนยูไนเต็ดไม่ได้ทำอะไรเลยโรนัลโดจะมีบทบาทต่อเมื่อแมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายบุกเปิดดักด้านข้าง ป้อนให้เขายิงเพราะตอนนี้เขาไม่สามารถเลี้ยงหลบใครได้เหมือนสมัยก่อนถูกไหมฮะในวัยสามสิบเจ็ดปีไม่ใช่สามสิบปี แล้วเมื่อคืนแมนยูตั้งรับการเอาโรนัลโดลงมีประโยชน์ จริงหรือเปล่านะครับรังนิกก็คงมองแบบนั้นว่าเราเราต้องเล่นเกมรับแน่ๆก็เลยไม่เอาลงอันนี้มีโอกาสเป็นไปได้จริงๆเฮ้ยเจ็บปวดใจเหลือเกินอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะมันถ้าพูด ก็เนี่ยครองบอล เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แมนยูครองบอลแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับครึ่งหลังไม่ได้มีโอกาสยิงเลย เอ่อเควินเดอบรอยมีคนบอกว่าเหมือนเคเอ่อเจอราร์ดผสมพอสโคนะฮะก็สุดๆเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันฮะผมว่าเราคงติดที่สี่ยากแล้วแหละ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันฮะในเย็นวันจันทร์ครับทำใจนะครับอย่าติดภาพความสำเร็จเดิมๆลดลงมา ก็เชียร์อย่างสบายใจได้ประมาณนี้สวัสดีครับ จำใจ